สวัสดีคุณหนูดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของ 6 วิธีคิดแบบผู้ชนะนั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราเนี่ยมาฝากกันนิดนึงนะคะ หลังจากที่ปูเป้ได้อ่านข่าวในเรื่องของตามศาลเจ้าหรืออะไรที่เขาก็พยายามให้ความร่วมมือในเรื่องของการรีบเก็บธูปนะไม่ให้เกิดแบบว่าฝุ่นละอองฝุ่นควันอะไรมากมายให้ไปซ้ำเติมกับเรื่องค่าของฝุ่นอนุภาคขนาดเล็ก แต่ก็มีบางเสียงบอกว่าโอ้ยถ้าเป็นช่วงไหว้ที่จะถึงนี้เนี่ยถ้าจะมาเก็บนะเขารับไม่ได้จิตใจอ่อนไหวเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมา
อืมใช่ อันนี้เราต้องขอความร่วมมือจริงๆนะคะสำหรับคุณผู้ฟังของเราที่อาจจะมีอากงอาม่าหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เดี๋ยวจะมีการจัดเทศกาลตรุษจีนแน่นอนนะอาจจะมีการไหว้หรืออะไรเนี่ยอาจจะขอความร่วมมือมากๆเลยนะในฐานะคนรุ่นใหม่
ค่ะ อืม
ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้สภาพอากาศในปัจจุบันแล้วก็ช่วยคุยกับท่านให้หน่อยว่า มันอันตรายจริงๆนะคะมันเป็นตัวฝุ่นผงขนาดเล็กตรงนี้มันอาจจะทำให้เกิดโรคที่ไม่ได้มาจากเชื้อโรคหลากหลายมากๆเลยตั้งแต่
ค่ะ
โรคเกี่ยวกับปอดนะคะไปจนถึงมะเร็งบางประเภทหรือว่า
อ่า
เกี่ยวกับสโตรกเนาะคือเหมือนกับเส้นเลือดในสมองต่างๆที่แบบ มันอันตรายมากๆแล้วก็ระหว่างความเชื่อในอดีตซึ่งหนูดีคิดว่านะสำคัญที่สุดคือจิตใจที่เราตั้งถึงบรรพบุรุษของเราเนาะ
อ่าฮะ
ทำความดีในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ไม่เบียดเบียนใครผลบุญมันส่งถึงบรรพบุรุษไม่จำเป็นต้องมีธูปหรือเทียนเลยจริงๆก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องขอคนรุ่นใหม่เนาะที่ไปช่วยพูดเป็นสื่อเชื่อมกลางตรงนี้ให้
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงให้ทันท่วงทีนะคะไม่งั้นเนี่ยช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะมันจะยิ่งซ้ำเติมเข้าไปใหญ่กับสิ่งที่เราก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วเนาะสำหรับประชาชน
ค่ะ ใช่
คนเมือง
นะคะคือถ้ามองย้อนไปเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยธูปอย่างที่เราเคยคุยกันเนาะก็จะใช้ส่วนประกอบจากธรรมชาติจริงๆนะคะใช้ยางไม้มาในการปั้นทำให้เป็นแท่งแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วไงคุณหนูดีมันเป็นกาวมันเป็นอะไรสารพิษก็ไม่รู้ถ้าคุณผู้ฟังไม่เชื่อลองพิมพ์ไปเลยค่ะว่าธูปเว้นวรรคสารพิษแล้วคุณจะได้ประจักษ์กันนะคะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายึดติดกับอะไรที่มันเป็นธรรมเนียมมันเป็นประเพณีมันต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่เราไม่ได้มองข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะก็ ให้ลองคิดดูแล้วกันว่าเอ๊ะเราเป็นคนที่ละเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะมาพูดถึงเรื่องของ วิถีผู้ชนะกันบ้างนะคะ6หนทางที่จะทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตแบบว่าผู้ชนะรันรา อย่างไรและอะไรที่เขาเรียกว่าผู้ชนะอยากจะรู้จังเลย
คือพูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้รู้สึกว่าแพ้ชีวิตอะค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตเนี่ยเราไม่ต้องแบบโอ้รู้สึกเจ็บแค้นรู้สึกน้อยอกน้อยใจมองไปทางคนอื่นก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตเขาดีจังเลยนะทำไมเราทำไม่ได้เท่าเขาทำไมเราแพ้เขา
ค่ะ
คือในทั้งหมดในชีวิตเราเนี่ยเราจะเห็นคนที่เหมือนกับว่าเกิดมาดีมาก
อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตอีท่าไหนก็ไม่รู้แล้วก็แบบ
ค่ะ
จากโลกนี้ไปแบบน่าเสียดายอ่ะแบบทำไมต้นทุนดีขนาดนี้คุณทำได้เท่านี้
อืม
นะคะเหมือนกับว่ามาสว่างแต่ไปมืดกับคนบางชนิดที่โอ้โหเกิดมาคือชีวิตแทบไม่มีต้นทุนเลยแต่ว่าใช้สิ่งที่อยู่ในตัวเขานั่นแหละค่อยๆสร้างแล้วก็ย
ค่ะ อืมิ่
งโตมากขึ้นเนี่ยยิ่งพ้นจากความมืดมิดในชีวิตอาจจะแบบกลายเป็นว่าอาจจะมีฐานะดีขึ้นอาจจะเป็นคนที่สามารถทำบุญสุนทานได้อาจจะได้ช่วยเหลือคนอื่นที่แบบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็ต้นทุนมันก็ส่วนหนึ่งแต่ไอ้สิ่งที่อยู่ในความคิดเราในใจเรากำลังใจของเรากระบวนการคิดเนี่ยหรือว่ามันสำคัญมากๆเพราะไอ้เนี่ยมันเราเลือกได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้ตัวต้นทุนดั้งเดิมเนี่ย
อือฮึ
เวลาเกิดมามันก็เกิดอย่างนั้นแหละมันเลือกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดู6วิธีคิดซึ่งมาจากบทความนะคะน่าสนใจมากเลยนะคะก็บทความนี้ชื่อว่า Six Ways to Think Like a Winner and Intensify Your Life นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะแชร์6หัวข้อให้แล้วเดี๋ยวเราก็จะแน่นอนนะคะไปแปะไว้ใน
อา
Facebook Met107 เหมือนเดิมมาคอยเข้าไปเช็ค Facebook พวกเราเรื่อยๆนะคะมีอะไรใหม่ๆ
ใช่ปูเป้แปะไว้แล้วแหละภายใต้รูปปูเป้ว่ายน้ำกับ Nurse Shark นะคะคุณเข้าไปดูได้ค่ะ
ทริปคุณนะเดี๋ยวสักวันคุณต้องมาแชร์เรื่องทริปคุณบ้างนะมีเดี๋ยวคนรอฟังดิฉันก็รอฟังนะคุณ
อือหือได้เลยอ่ะมาต่อกันนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบผู้ชนะ
ค่ะ คิดแบบ ใช่ค่ะก็ข้อแรกเลยนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อเลยเนาะความเชื่อนี้ก็คือจะเชื่อว่าจริงๆแล้วเราทำอะไรก็ได้แหละอะไรอะไรก็เป็นไปได้สำหรับเราทั้งนั้นแต่ว่ามันอยู่ที่ความพยายามของเราหรืออยู่ที่เราเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งพาตัวเองไปอยู่ในที่ในทาง
ค่ะ อือหือ
ที่โอกาสนั้นๆจะมาถึงตัวเองเนาะเพราะว่าหนูดีเคยได้ยินนะคะ
ค่ะ
ผู้ปกครองเด็กที่โรงเรียนหนูดีคนหนึ่งนะคะคุณรุ่งธรรมเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ที่แกรมมี่ด้วย
ค่ะ
เขาก็พูดว่า โอกาสมันก็เหมือนรถเมล์นั่นแหละคือรถเมล์มันไม่จอดไม่วิ่งเข้ามาจอดที่หน้าบ้านเราหรอกเราต้องเดินออกไปที่ป้ายรถเมล์
ใช
เพราะฉะนั้นโอกาสต่างๆในชีวิตเนี่ยคุณต้องออกไปไขว่คว้าหามันมาคุณอยากได้ทุนคุณก็ต้องสมัครทุน
่ ค่ะ
คุณอยากได้งานดีๆคุณก็ต้องพาตัวเองไปตรงนั้นหรือว่า
อืม
เตรียมตัวให้พร้อมหรือแม้กระทั่งอยากประกวด
ค่ะ
นางงามอยากประกวด บทความประกวดหนังสั้นประกวดอะไรก็ตามเนี่ยคือคุณต้องทำตัวเองแล้วก็ให้เหมาะสมแล้วก็พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นให้ได้เพราะว่ามันไม่มีใครเดินมาหาช้างเผือกอีกแล้วคือช้างเผือกมันต้องเดินออกจากป่าออกมาหาเนาะอาหารออกมาหาโอกาสต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็แต่ขั้นแรกคือคุณต้องเชื่อ
ค่ะ
ว่าคุณน่ะคู่ควรแล้วมันโอกาสนั้นน่ะมันเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณต้องเดินเข้าไปหาเนาะ
อือหือ
ข้อที่สองนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่า เมื่อไรก็ตามที่ทำได้ ให้อภัยทุกคนไปเลย มันจะลดภาระในใจคุณ เพราะถ้าคุณไม่ให้อภัยเนี่ย
อา
คือคุณจะต้องมีภาระหอบสัมภาระอะไรก็ไม่รู้ในหัวเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้วแบบ
อืม
เวลาที่ใจคุณยังเจ็บแค้นคนอยู่อ่ะ
ค่ะ
มันจะไปคิดสร้างสรรค์ไปทำอะไรใหม่ๆให้ตัวเองลำบาก เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามมีโอกาสทำได้อยู่กับตัวเองสงบสงบหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ
คุณตัดใจเลยแล้วคุณคิดว่าผู้ชนะนะ ให้อภัยทุกคนที่เคยทำร้ายเรา ให้อภัยไปเลย
อืม ค่ะ
แต่ให้อภัยมันก็คนละเรื่องกับกลับไปยุ่งไปสุงสิงด้วยเนาะ
อือฮึ
ให้อภัยแต่เอาไม่ต้องยุ่งกันอีกก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเจ็บช้ำน้ำใจเกินไปที่จะอยู่ใกล้คนแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อที่3ข้อสุดท้ายสำหรับเบรกที่1นั่นก็คือ ทุกวันอะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างน้อย1อย่าง
อืม
ทุกวัน
ค่ะ
อ่านหนังสือบทใหม่ก็ได้
อืม
จะดูเทคทอล์กอันใหม่ก็ได้คุยกับเพื่อนใหม่ก็ได้ไปเรียน
อา
ทักษะอะไรเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆต่อยอดในแต่ละวัน
อืม
แต่ทุกวันเนี่ยคุณต้องดีขึ้นทุกๆวัน
ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีคิดแบบผู้ชนะค่ะ
อืม เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับ3ข้อสุดท้ายค่ะพูดคุยกันต่อนะคะ6วิธีคิดแบบผู้ชนะนะคะเมื่อกี้เราพูด3ข้อไปแล้วอีก3ข้อที่เหลือมีอะไรบ้างคะคุณหนูดี
ค่ะข้อที่4นี้น่าสนใจมากเลย คือในบทความอันนี้เนี่ยเขาพูดถึงว่า เวลาที่เรารู้สึกแปลกๆหรือรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เพราะว่าเรากำลังทำอะไรใหม่ แล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่าคือมันไม่ได้อยู่ในคอมฟอร์ตโซนของเราเนี่ย ให้เราคิดเสมอว่าความรู้สึกแปลกๆอันนั้นน่ะ
ค่ะ
คือสิ่งที่ดี ยกตัวอย่างเช่นแบบอย่างตัวหนูดีเนี่ยประสบการณ์ตรงมาเช่นเมื่อก่อนเราไม่ชอบพูดบนเวทีหรือไม่ชอบพูดต่อหน้าที่ชุมชนคือแบบมือหนูดีนะจะเหงื่อออกแบบใจสั่นมือสั่นเสียงสั่นประมาณเนี้ยแต่ว่ามันก็ฝึกอะมันก็ฝึกไปเรื่อยๆอาจจะโชคดีที่มหาวิทยาลัยที่เราเรียนตอนนั้นเนี่ย
อืม อา ค่ะ
คือ อธิบดีเขาเรียกอธิการบดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ตั้งใจว่าเด็กทุกคนในมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องแบบพูดในที่ชุมชนเก่งก็เป็นวิชาบังคับโอ้แล้วเป็นโรงเรียนฝรั่งเนาะทุกคนก็ต้องโดนทำหนูดีก็
อืม ค่ะ
ต้องทำอย่างนี้ค่ะจนหมดเทอมมาจากที่กลัวมากก็ดีขึ้นดีขึ้นจนปัจจุบันเนาะเราก็เรามาพูดจัดรายการได้เราไปบรรยายต่อหน้าคนได้ออกรายการโทรทัศน์
อือฮึ
ทำได้เรารู้สึกสบายๆจากที่เมื่อก่อนเรากลัวมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ใครก็ตามที่กำลังจะเดินออกจากมุมสบายในชีวิตนะมันก็จะช่วงแรกอะมันจะแบบรู้สึกแย่มากอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในที่สุดคุณก็ทำได้แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเราชนะอะคือมันไม่ได้ชนะคนอื่นนะแต่จริงๆไอ้ความเป็นผู้ชนะเนี่ยมันคือชนะความกลัวเดิมๆความ แย่เดิมๆของเรานะคะใช่ไหมคุณเป็นไหมคุณกลัวไหมหรือว่าคุณแบบสบายๆมาตั้งแต่ต้นเลยกับการพูดต่อหน้า
อืม ค่ะ โอ้ไม่เลยนะคะเวลาที่จะต้องไปพูดหน้าชั้นหรือว่ารายงานอะไรอย่างเนี้ยก็จะมีความรู้สึก คิดลบไว้ก่อนว่าแบบอ๋อเขาคงไม่ค่อยตั้งใจฟังเราหนึ่งเราก็ไม่ได้เป็นคน popular อะไรนะคะแถมผอมๆพูดบางทีก็จำผิดจำถูกคือมันต้องเป็นการทำบ่อยๆเขาเรียกว่าทักษะไงคุณหนูดีเหมือนกับทุกอย่างแหละช่างวาดเครื่องลายครามเขาก็คงไม่ได้เก่งมาตั้งแต่ต้นแต่มันจะต้องฝึกบ่อยๆฝึกเยอะๆจนกว่าเกิดความชำนิชำนาญ
ใช่ใช่อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าใครกำลังคิดว่าอยากพัฒนาตัวเองในเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องของภาษาต่างๆ การเดินทางเนาะการโปรโมตตัวเองเนี่ย คุณจะต้องชินกับความรู้สึกว่าตอนแรกๆเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคมันจะดีขึ้นนั่นแหละค่ะสำคัญสุดคือทำซ้ำเนาะทำซ้ำจนเกิดความเคยชินใหม่นะคะ
ค่ะ
อันข้อที่5อันนี้หนูดีชอบมากเลยนะ ก็คือเขาบอกว่า ให้เวลาที่เรารู้สึกว่าแตกต่างจากคนอื่นหรือไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ ก็ให้คิดอีกว่านั่นอ่ะมันเป็นเรื่องปกติ และอันนี้สำคัญมากๆเลยคือสังคมเราแล้วมันจะหลากหลายจะพัฒนาไปได้เนี่ย คนแต่ละคนมันไม่ควรต้องคิดเหมือนกันเนาะ
ค่ะ อือฮึ
ความชอบก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ไม่งั้นมันก็จะไปในทางเดียวกัน แล้วก็อะไรเดิมๆที่ไม่ดีอยู่แล้ว มันก็จะไม่ดีอยู่อย่างนั้น
ใช
เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามคุณเริ่มคิดว่าคุณทำอะไรใหม่สิทำอะไรที่มันแตกต่างไปสิคุณก็จะมีจุดที่โดดเด่น
่ ค่ะ
แล้วก็อย่าไปกลัวที่จะต่างหนูดิว่าอันนี้สำคัญมากเลยมันอย่าพยายามจะฟิตอินขนาดนั้นเนาะ
อืมค่ะใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นข้อที่ อันนี้สำคัญมากเลย ก็คืออันนี้มันอยู่ในหัวคุณอย่างเดียวแล้ว มันเป็นวิธีคิดจริงๆเลยก็คือ อย่าคิดว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะตั้งใจทำอะไรเพื่อทำร้ายหรือว่าทำลายความสำเร็จคุณ อย่าคิดว่าลับหลังคุณเนี่ย คนอาจจะนินทาว่าร้ายหรือพูดไม่ดีถึงคุณ ซ
อืม
ึ่งจะจริงไม่จริงไม่รู้ แต่ว่าขอให้คิดไว้อย่างหนึ่งว่าทุกคนในโลกใบนี้เขาแคร์เกี่ยวกับตัวเขามากกว่าแคร์เกี่ยวกับคุณ
ค่ะ อืม
ถ้าเขาจะคิดอะไร
มีคนแบบนี้จริงๆคุณหนูดี คือเป็นคนที่เขาคงหวาดระแวงเยอะอะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เราคุยกันเขาจะต้องคิดว่า นินทาอยู่แน่เลยต้องพูดเกี่ยวกับเขาแน่เลยหรือว่าอะไรต่างๆนานาคือแบบทำไมเหรออะไรเหรอเกี่ยวอะไรกับเขาหรือเปล่าคือแบบเอ๊ะเธอก็ไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลนะยะ มันมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างอื่นมากมายและทุกเรื่องที่เราคุยกันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเกี่ยวกับเธอฉะนั้นก็ควรที่จะปล่อยวางลงบ้างเพราะว่าก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากกับชีวิตเรา
จริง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 อยากให้คิดเลยอย่างยกตัวอย่างนะ
อืม
สมมติว่าเราคิดว่าอุ๊ยถ้าเราแต่งตัวอย่างนี้เดี๋ยวคนอื่นจะมองว่าเราอ้วนแน่เลยอันนี้เบสิกเลยนะแน่เลยแต่อย่าคิดว่าคนอย่าลืมว่าคนอื่นๆเหล่านั้นเขาก็กังวลเหมือนกันเขากังวลว่าเขาจะอ้วนเขาจะดูไม่ดีหรืออะไร
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
เขาก็จะคิดวนเวียนอยู่แต่ตัวเขานั่นแหละเหมือนกับที่คุณก็คิดวนเวียนเกี่ยวกับตัวคุณเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้รู้ไว้ว่าคนอื่นเขาไม่ได้คิดถึงเราตลอดเวลาหรอก
อืม ใช่ อือฮึ อืม
ใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระอยากทำอะไรทำตราบใดไม่ได้ทำร้ายใครเนาะไม่ได้ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอยากทำอะไรคุณทำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ทุกคนก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนอยู่ในกรอบของชีวิตตัวเองเดี๋ยวมันก็โอเคแล้วเนาะเพราะฉะนั้นดีว่า6ข้อนี้มันพูดได้ง่ายคือโดยรวมเนี่ยมันเป็นเหมือนการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจาก กรอบของสังคมจากความคิดคนอื่นนะคะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแบบที่คุณแบบพัฒนาตัวเองทุกวันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอยู่ในโลกของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ย วิธีคิดจริงๆส่วนใหญ่เป็นวิธีคิดเลยเนาะก็เนี่ยจริงๆเราก็อยากฟังนะคะว่าคุณผู้ฟังถ้าใครเคยมีความคิดที่มันลบๆแล้วรู้สึกว่ามันปิดกั้นตัวเองจากความสำเร็จหรือว่ามองไปแต่ที่คนอื่นแล้วก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตเขาดีจังทำไมชีวิตเราไม่ดีแล้วคุณก้าวข้ามผ่านมันมาได้คุณเปลี่ยนวิธีคิดเล็กๆน้อยๆเราก็อยากฟังนะว่ามันมีผลกับชีวิตคุณมากมายขนาดไหน
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วฉะนั้นโทรมานะคะที่เบอร์นี้เลย 022451843 ค่ะ
We love to share.
พูดคุยกันต่อนะคะคุณ Noodee คะก็มาสรุปกันนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบผู้ชนะแน่นอนคำว่าชนะเนี่ยระดับการที่หลายคนจะมาตัดสินว่าเราประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปเนาะแต่เอาเป็นว่าคุณใช้ชีวิตแล้วก็มีวิธีคิดแบบไหนที่ทำให้เราไม่ต้องมานั่งย้อนนึกไปแล้วแบบ เราควรจะทำตัวแบบนี้หรือว่าทำให้ความ ทรงจำดีๆกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมา
ใช่ค่ะก็สำคัญที่สุดเลยคือเราเนี่ยใช้ชีวิตแบบรู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้คับแค้นใจเนาะไม่ได้รู้สึกว่าคนอื่นเขาทำไมชีวิตเขาได้อะไรต่างๆที่เราไม่ได้หรือว่าเรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตแบบน้อยเนื้อต่ำใจนะคะจริงๆแล้วเนี่ยที่สำคัญคืออย่างสมมุติบอกว่าเงิน1 ล้านคนหนึ่งอาจจะบอกว่าโหฉันแบบมีเงินเก็บ1 ล้านนี่คือประสบความสำเร็จมาก
ค่ะ
ในขณะที่อีกคนนึงเนี่ยก็อาจจะพูดว่าโอ้เงินเก็บ1 ล้านนี่มันน้อยเหลือเกินนะฉันรู้สึกว่ามันไม่พอฉันก็ไม่มีความสุขกับมัน
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอย่างที่ Noodee ชอบที่คุณปูเป้บอกมากๆก็คือว่ามันก็ความสำเร็จเนาะมันนิยามใครนิยามมันจริงๆ
อืม
บางคนบอกอยากออกไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะที่อากาศดีๆปลูกพืชปลูกผักแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มออร์แกนิกแต่ถ้าเอาความฝันเนี้ยไปให้อีกคนหนึ่งที่เขาชอบอยู่ในเมืองเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้มันช่างทนทุกข์ทรมานเหลือเกินเนาะเหมือนตกนรกเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกคือในการใช้ชีวิตอาจจะต้องดูก่อนเลยว่าไอ้ตัวนิยามความฝันความสำเร็จหรือชีวิตที่เราชอบเนี่ยของเราจริงๆมันคืออะไร เราก็ดูว่าชีวิตในปัจจุบันของเรามันต่างจากตรงนั้นแค่ไหน
ค่ะ
แล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างที่ค่อยๆเปลี่ยนให้มันเข้าใกล้กับความชอบมากขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องไม่ลืมว่าถ้าตอนที่เราเรียนจบมาเนี่ยมันอาจจะมีนิยามความสำเร็จอันนึงพอทำงานไปทำงานไปเนอะเริ่มเห็นความหลากหลายเริ่มเห็นโอกาสต่างๆเริ่มเห็นชีวิตที่มีรูปแบบที่แตกต่างกันไปเนี่ยไอ้ตัวนิยามความสำเร็จมันก็เปลี่ยนได้นะมันก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆของแต่ละช่วงของชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบางคนเรียนจบมาอย่างนึงสมมติเป็นวิศวกร
ค่ะ ค่ะ อืม
วันหนึ่งอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเชฟแล้วก็อาจจะไป ทำร้านอาหารหรืออะไรใดๆก็ตามแบบไอ้ตัวนี้มันเปลี่ยนได้มันค่อนข้างมีความลื่นไหลในชีวิตก็
ค่ะ
อย่าไปยึดติดให้มากแต่สำคัญที่สุดอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าวิธีคิดประจำวันเนี่ยแหละ
ค่ะ
ที่คิดว่าเราอยู่แล้วเรามีความสุขน่ะเราอยู่เรารู้สึกว่าเราชนะชีวิตชนะความกลัวเดิมๆ
อืม ค่ะ อืม
ชนะความที่เรารู้สึกว่า เมื่อก่อนเราเคยทำสิ่งนี้ไม่ได้
ค่ะ
แล้วกลายว่าปัจจุบันทำได้เราก็รู้สึกว่าชีวิตเรามันก็เดินไปได้อย่างมีความสุขมากขึ้นเราก็ไม่น้อยเนื้อต่ำใจตรงนี้เป็นหรือเป็นหัวใจสำคัญนะว่าเนาะสำหรับทุกๆคนละค่ะที่อยากจะใช้ชีวิตแบบรู้สึกดีๆกับตัวเองในทุกๆวัน
ค่ะ นะคะอย่างคุณ Noodee มีเคล็ดลับอะไรบ้าง
ดิฉันก็อันหนึ่งนะที่ทำให้หนูดีรู้สึกดีมากกับชีวิตตัวเองนะคะเพราะว่าเราอยู่ในเรามีโซเชียลมีเดียที่มันเป็นแฟนเพจเป็นอะไรอย่างเงี้ย หนูดีเองก็คือหนูดีนับมันเป็นหนึ่งในงานด้วยเพราะฉะนั้นไอ้การที่บอกว่าไม่เล่นไม่ทำปิดมันไปเลยไม่ได้เพราะว่าการแจ้งข่าวการแชร์ความรู้มันตรงนี้มันดีมากๆนะคะแต่ว่าเวลาที่เราเห็นอะไรที่แบบโอ้โหทำไมวันนี้เราทำงานหนักอยู่ในเมืองแล้วมันมีฝุ่นละอองเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วเห็นแบบคนอีกคนนึงแบบเอาอยู่ทะเลอ่ะอยู่ในที่อากาศเปิดอ่ะแทนที่ในใจเราจะคิดแบบโอ๊ยอิจฉาจังเลยเราจะแบบในใจเราจะแบบรู้สึกยินดีกับเธอมากเลยอ่ะที่เธอได้มีโอกาสตรงนั้นและเดี๋ยวพอฉันเคลียร์งานชิ้นนี้ได้ฉันก็อยากจะออกไปตรงอากาศเปิดเหมือนกัน่
ค่ะ ค่ะ อืม ใช ค่ะ
มันเนาะแทนที่จะคิดว่าอิจฉาจังเลยทำไมฉันไม่เป็นอย่างนั้นก็อาจจะแบบเปลี่ยนเลยว่ายินดีกับเธอคืออวยพรในสิ่งที่เราอยากได้อวยพรในสิ่งที่เราอยากเป็นนะคะ
อืม ค่ะ
ใจเราก็สบายมันก็แบบพลังงานมันไม่ตันอ่ะมันไม่อัดอั้นตันใจมันก็เป็นโฟลว์ของพลังงานที่ดีอันนี้คือเคล็ดลับความสุขในชีวิตหนูดีในการใช้ชีวิตในโซเชียลมีเดียนะคะซึ่งมีผลกับจิตใจดิฉันมากถามคุณบ้าง
ค่ะ อืม
คุณมีวิธีคิดหรืออะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็ ไม่ได้ไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเพราะว่าถ้ามานั่งเปรียบเทียบเนี่ยก็คงไม่มีความสุขเพราะว่ามันก็ต้องมีคนที่ดีกว่าเก่งกว่ามีมากกว่าเราอยู่แล้วแต่เราก็จะมาวัดมาตรฐานกับตัวเองในเมื่อวานหรือของปีที่แล้วมากกว่าว่าโอเคเรามีความกระตือรือร้นมากขึ้นไหมเงินเก็บเราพอจะโอเคเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วไหมเพราะว่ารายได้ของพวกเราแต่ละปีมันไม่ได้ตายตัวเนาะคุณหนูดีเนาะเราก็ต้องมานั่งดูแล้วก็จัดสรรอะไรแบบนี้ค่ะคือถามว่าถ้าตอนนี้รู้สึกแบบชนะสุดๆไหมก็ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเพราะว่าไม่ได้เป็นคนปูเป้อาจจะเป็นคนแบบว่า
อืม
ชิลๆไม่ได้ทะเยอทะยานเป้าหมายสูงใหญ่แต่คือเน้นแค่ว่าปัจจุบันกับอะไรที่เป็นแผนก้อนใหญ่ๆในอนาคตนะอันนั้นค่อยวางแผนหรืออะไรเป็นแบบนั้นไปแต่ก็พยายามที่จะ เคลียร์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรืออะไรแบบนี้ไม่ให้เป็นภาระคนอื่นซึ่งก็สามารถทำได้มานานหลายปีแล้วซึ่งก็รู้สึกภูมิใจกับเรื่องนี้มากค่ะ
จริงๆอันนี้สำคัญมากนะคะคือเราดูแลตัวเองเนาะเหมือนกับไม่เป็นภาระทางการเงินให้ใครเรามีเงินเก็บ
อืม
พอในอนาคตพอใช้จ่ายพอท่องเที่ยวพอทำบุญพอเป็นประกันในการเกษียณอายุของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือนี่คือหน้าที่แบบของประชากรทุกคนจริงๆเนาะแล้วถ้าใครทำได้เนี่ยคุณควรภูมิใจในตัวเองมากๆเพราะว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่แบบมีความรับผิดชอบในชีวิตอันนี้สำคัญจริงๆ
ใช่ ค่ะ ค่ะและที่สำคัญอยากจะให้เสริมไปนิดนึงคือรักสิ่งแวดล้อมซึ่งทุกคนตอนนี้ก็เริ่มจะตระหนักกันแล้วนะคะแต่ก็อยากจะให้มองกันเป็นระยะยาวไม่ใช่แค่เป็นเรื่องแค่อ๋อขี้ฝุ่นแล้วเราค่อยมาแบบว่ารณรงค์กันอยากจะให้ปูทางในการรักสิ่งแวดล้อมกันเป็นระยะยาวๆเลยเพราะว่าถ้าตราบใดที่คุณแบบอยากขยายครอบครัวคุณอยากมีลูกมีหลานแล้วคุณนึกภาพอนาคตการที่เห็นเด็กไปโรงเรียนแล้วต้องมาคาดหน้ากากมันเป็นภาพที่ดิฉันไม่เคยนึกว่าจะเกิดขึ้นในเมืองไทยมาก่อนนะ
เราก็ตกใจนะเพราะว่าเพื่อนเราที่เป็นคนเกาหลีเพื่อนสนิทหนูดีค่ะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาอยากย้ายมาอยู่กรุงเทพนะจะย้ายลูกมาเรียนโรงเรียนหนูดีเพราะว่าลูกเขาอายุ2 ขวบเขาบอกเขาว่าเจ็บช้ำน้ำใจมากที่เขาอยู่ในโซลเนี่ยลูกออกไปเล่นในสนามไม่ได้นะเขาต้องเก็บลูกไว้ในบ้านแล้วก็เปิดเครื่องกรองอากาศคือหนูดีไปเยี่ยมเขาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หนูก็แบบโอ้ชีวิตโซลมันน่าสงสารเนาะแล้วก็เห็นหมอกคลุมวันนี้ต้องหนูดีต้องบาดมากไปบอกเพื่อนว่าอย่ามาเมืองไทยนะเพราะสถานการณ์เราตอนนี้ไม่ได้ต่างกับโซลเลยแถมเพดานอากาศเราเนี่ย
อืม ค่ะ
มันแบบคือไอ้ตัวช่วงปลอดภัยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าทางนานาชาติก็พยายามรณรงค์ให้ประเทศไทยเนี่ยลดเพดานความปลอดภัยลงมาอีก
ค่ะ อืม
เพราะตอนนี้คือคุณตัวเลขมันไม่ค่อยสอดคล้องก็ตอนนี้ก็มีการผลักดันเรื่องของกฎหมายอากาศสะอาดอะไรออกมาซึ่ง
ค่ะ อืม
ต้องขอเนาะความร่วมมือของคุณผู้ฟังเนี่ยแหละประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
ที่ส่งเสียงออกมาว่าเราอยากจะลดขยะฝังกลบเราอยากจะลดเรื่องของภาวะอากาศเป็นพิษแลกกับ GDP คือดิฉันก็เพิ่งอ่านข่าวที่บอกว่ามีคนเสียชีวิตปีละหลายหมื่นคนนะคะ
อืม
จากภาวะอากาศเป็นพิษในประเทศไทยของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของกฎหมายการ ไปเข้มงวดกับโรงงานที่ปล่อยอากาศเหล่านี้ออกมาเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่สากลสักเท่าไหร่ก็อยู่ที่คนไทยเนี่ยแหละที่จะเรียกร้องออกไปว่าเราไม่อยากเอาชีวิตของเราสุขภาพของเราไปแลกกับภาคอุตสาหกรรมไปแลกกับ
ค่ะ
GDP เพราะมันไม่คุ้ม
อืม
ใช่ไหมคะประเทศรวยเท่าไหร่แต่เราต้องตายด้วยโรคที่มาจากหรือว่าคนที่เรารักหรือเด็กอนาคต
ค่ะ เนาะ โรงพยาบาลก็ต้องมารับค่าใช้จ่ายสมมุติว่าอ่ะข้าราชการก็เบิกได้อะไรไปแล้วทำไมเราต้องเอาเงิน GDP แล้วก็มาจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับคนในบ้านเราด้วย
เนาะอันนี้ก็อยู่ที่คนไทยจริงๆที่ตระหนักแล้วก็อ่านมากขึ้นมีความรู้มากขึ้นแล้วก็สามารถจะส่งเสียงออกไปอย่างมาจากพื้นฐานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคะว่าเราขอเรียกร้องเนาะ
ค่ะ
right to clean air เนาะก็คือสิทธิในการที่จะมีอากาศบริสุทธิ์หายใจนะคะแล้วก็ขอให้รัฐเนี่ยเข้มงวดกับภาคอุตสาหกรรมมากขึ้นให้เขาเนี่ยติดตั้งเครื่องกรองอากาศหรือว่ากรองน้ำเสียหรือกรองอะไรก็ตามที่มันออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นพันล้านหมื่นล้านแทนที่จะต้องให้ประชาชนทุกคนน่ะใส่หน้ากากใช่ไหมแล้วก็ต้องซื้อเครื่องกรองอากาศราคาหลักพันหลักหมื่นเข้ามาอยู่ในบ้านมันไม่ค่อยแฟร์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าเราก็เนาะคนทำมาหากินเราจนกว่าภาคอุตสาหกรรมเยอะก็อยากจะขอให้รัฐเนี่ยไปเข้มงวดตรงนั้นเพื่อให้ชีวิตของประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยได้มีอากาศบริสุทธิ์หายใจคือไม่ต้องเศรษฐกิจไม่ต้องดีมากก็ได้แต่ขอให้พวกเราอ่ะอย่างน้อยมีอากาศสะอาดมีน้ำบริสุทธิ์เนี่ยมันก็เบื้องต้นของชีวิตมนุษย์เนาะ
ใช่นะคะค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
We love to share.
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Noodee Brainworks และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ